ชื่อทางการคือสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ที่ตั้งเป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่บนเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างทวีปเอเชียกับออสเตรเลีย มีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซียรวมอยู่ในพื้นที่ด้วย คือเกาะบอร์เนียวหรือกาลีมันตัน เกาะนิวกินีหรืออีเลียน และติมอร์เลสเต บนเกาะติมอร์มีพื้นที่ 699.4 ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือกรุงจาการ์ตา วันชาติคือวันที่ 17 สิงหาคม วันเข้าร่วมอาเซียนคือวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2510 ภาษาประจำชาติคือภาษาอินโดนีเซีย ศาสนาประจำชาติอิสลาม 88% คริสต์ 8% ฮินดู 2% และพุทธ 1% สกุลเงินคือรูเปีย ระบบการเมืองการปกครอง อินโดนีเซียมีระบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขและหัวหน้าฝ่ายบริหาร รัฐธรรมนูญปี พ.ศ. 2488 ได้กำหนดให้ใช้หลักเป็นปัญจศีลเป็นหลักในการปกครอง การประกอบการปกครองประกอบไปด้วยทั้งหมด 1. การนับถือพระเจ้าองค์เดียว 2. เป็นมนุษย์ที่เจริญและคงไว้ซึ่งความเที่ยงธรรม 3. ความเป็นเอกภาพของอินโดนีเซีย 4. ประชาธิปไตยโดยแบบมีผู้แทน 5. ความยุติธรรมในสังคมชาวอินโดนีเซียทั้งมวล ประธานาธิบดีชื่อโจโกวีโดโด เขตการปกครองแบ่งเขตการปกครองเป็น 31 จังหวัด 2 เขตการปกครองพิเศษ และ 1 เขตนครหลวง สินค้านำเข้าสำคัญนะคะ ก็จะมีน้ำมันเหล็ก ท่อเหล็ก แล้วก็ผู้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเหล็ก สินค้าส่งออกคือก๊าซธรรมชาติ และท่าถ่านหิน และผลิตภัณฑ์จากไม้ ลักษณะภูมิอากาศนะคะ จะเป็นอากาศแบบร้อนชื้น มีทั้งหมด 2 ฤดู ก็คือฤดูแล้งอยู่ในช่วงพฤษภาถึงตุลา แล้วก็ฤดูฝนจะอยู่ในช่วงพฤศจิกาถึงเมษายน ลักษณะภูมิศาสตร์นะคะ จะตั้งอยู่บนเส้นศูนย์สูตร เป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มี 17,508 เกาะ เป็นเกาะที่มีประชากรอยู่อาศัยจำนวน 6,000 เกาะนะคะ มีความกว้าง 3,977 ตารางกิโลเมตร ระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่ 5.2 ล้านตารางกิโลเมตร หรือ 1.9 ล้านตารางไมล์รวมพื้นที่ทะเล 10 เท่าของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ มีเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สำคัญอยู่ 5 เกาะ คือ 1. เกาะสุมาตรา 2. กาลีมันตัน 3. เกาะอีเลียนจายา 4. เกาะสุลาเวสี และ 5 เกาะชวาค่ะ
ลักษณะภูมิประเทศของประเทศอินโดนีเซียนะคะ สามารถแบ่งตามลักษณะโครงสร้างได้ 3 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 พื้นที่บริเวณไหล่ทวีปชุนดา ได้แก่บริเวณเกาะชวา เกาะสุมาตรา และเกาะกาลิมันตัน กับร่องน้ำระหว่างเกาะต่างๆ เหล่านี้ กับฝั่งทะเลของประเทศมาเลเซียและอินโดจีน มีระดับน้ำลึกไม่เกิน 720 ฟุตค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ คือพื้นที่บริเวณไหล่ทวีปซาฮูล คือเกาะอิเลียนจายา และเกาะอารู มีอาณาเขตจากทะเลออสเตรเลียทางเหนือ ระดับน้ำลึกไม่เกิน 700 ฟุตค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะ คือพื้นที่บริเวณไหล่ทวีปชุนดา และไหล่ทวีปซาฮุน ได้แก่ บริเวณหมู่เกาะนูซาแตงการา มาลูกู สุลาเวสี มีความลึกของระดับน้ำถึง 15,000 ฟุตค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็คือดอกกล้วยไม้ลาตีค่ะ หรือ moon orchid ซึ่งเป็นกล้วยไม้สายพันธุ์พิเศษนะคะ ที่มีลักษณะสวยงาม และออกดอกตลอดทั้งปี ซึ่งสามารถนะคะบานอยู่ได้หลายเดือนค่ะ และสามารถขึ้นได้ดีในสภาพอากาศร้อนชื้น ซึ่งเป็นลักษณะอากาศประจำท้องถิ่นของอินโดนีเซียค่ะ อีกทั้งนะคะยังนับได้ว่าเป็นดอกไม้ประจำชาติที่มีความสวยงามไม่แพ้ใครเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะเป็นชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียค่ะ นั่นก็คือเกบายา เป็นชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียสำหรับผู้หญิงนะคะ มีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาว ผ่าหน้ากลัดกระดุม ตัวเสื้อจะมีสีสันสดใส ปากฉลุเป็นลายลูกไม้ ส่วนผ้าถุงที่ใช้นะคะ จะเป็นผ้าถุงแบบบาติกค่ะ ส่วนการแต่งกายของผู้ชายนะคะ มักจะสวมใส่เสื้อแบบบาติก และนุ่งกางเกงขายาว ซึ่งเป็นการแต่งกายแบบผสมผสานระหว่างเสื้อคลุมสั้นแบบชวาและสโลง และนุ่งสโลงเมื่ออยู่บ้านหรือประกอบพิธีละหมาดที่มัสยิดค่ะ อาหารของประเทศอินโดนีเซียนะคะ อาหารประจำชาติก็คือกาโดกาโดค่ะ อาหารยอดนิยมของประเทศอินโดนีเซียประกอบไปด้วยผักและธัญพืชหลากหลายชนิดค่ะ ทั้งแครอท มันฝรั่ง กะหล่ำปี ถั่วงอก ถั่วเขียว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเต้าหู้ ไข่ต้มสุกด้วยค่ะ กาโดกาโดนะคะ มักจะรับประทานกับซอสถั่วที่คล้ายซอสสเต๊ะค่ะ ซึ่งประกอบด้วยเครื่องสมุนไพรหลายอย่างนะคะ เช่น รากผักชี หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ค่ะ ทำให้เมื่อรับประทานแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกเลี่ยนกะทิมากเกินไปค่ะ และธงชาติอินโดนีเซียนะคะ หรือซังเมลาปูติค่ะ มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง2ส่วน ยาว3ส่วน พื้นธงนะคะแบ่งเป็น2ส่วนตามแนวนอนค่ะ ซึ่งครึ่งบนสีแดงนะคะ หมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพค่ะ ส่วนครึ่งล่างสีขาวนะคะ หมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรมค่ะ
ประชากรอินโดนีเซียประกอบด้วยหลากหลายเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ แต่ละเผ่าพันธุ์ต่างก็มีมรดกทางวัฒนธรรมและลักษณะทางสังคมของตนสืบทอดกันมา การแบ่งกลุ่มชนตามขนบธรรมเนียมประเพณีและพื้นที่ตั้งสามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกันคือ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในเกาะชวาและบาหลี ผู้คนที่อยู่ในแถบนี้จะยึดมั่นอยู่ในแนวทางของศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ มีวัฒนธรรมเน้นหนักในเรื่องคุณค่าทางจิตใจและสังคม ก่อให้เกิดการพัฒนาศิลปะอย่างมากมาย โดยเฉพาะนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ประชากรจะประพฤติตามหลักจริยธรรม มี มีการเคารพต่อบุคคลตามฐานะของบุคคลนั้นๆ กลุ่มที่2นะคะ เป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ตามบริเวณริมฝั่งทะเลของเกาะต่างๆ ดำเนินชีวิตอยู่ได้ด้วยการประกอบการค้าขาย มีชีวิตทางวัฒนธรรมตามหลักของศาสนาอิสลาม อย่างเคร่งครัด และเป็นนักธุรกิจของสังคมอินโดนีเซียยุคใหม่ และได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีความรู้ทางศาสนาและกฎหมาย กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มที่มีความล้าหลังมาก อาศัยอยู่ตามบริเวณเทือกเขาในส่วนลึกของประเทศ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการล่าสัตว์และการเพาะปลูก รัฐบาลอินโดนีเซียได้เข้าไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของกลุ่มชนนี้แล้ว ในประเทศอินโดนีเซียมีการดำเนินกฎหมายประเพณีในสังคม ตามความเชื่อในศาสนาซึ่งจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และสืบทอดกันมานานแล้ว มีสาระที่สำคัญคือ ความผูกพันระหว่างสามีกับภรรยา พ่อแม่กับลูก และพลเมืองต่อสังคมที่ตนอยู่ โดยยึดหลักการปฏิบัติที่เรียกเป็นภาษาอินโดนีเซียว่า โกตองโรยอง คือการช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันในงานต่างๆ เช่น การเพาะปลูก การเก็บเกี่ยวเป็นต้นค่ะ วายังกูลิต เป็นการแสดงเชิดหุ่นเงาที่เป็นเอกลักษณ์ของอินโดนีเซีย และถือเป็นศิลปะการแสดงที่งดงามและวิจิตรกว่าการแสดงชนิดอื่น ๆ เพราะรวมศิลปะหลากหลายชนิดไว้ด้วยกัน โดยฉบับดั้งเดิมใช้หุ่นเชิดที่ทำด้วยหนังสัตว์ นิยมใช้วงดนตรีพื้นบ้านบรรเลงขณะแสดง ระบำบาลองละครพื้นเมืองดั้งเดิมของเกาะบาหลี มีการใช้หน้ากากและเชิดหุ่นเป็นตัวละคร โดยมีการเล่นดนตรีสดประกอบการแสดง เป็นเรื่องราวของการต่อสู้กันของบาลองคนครึ่งสิง ซึ่งเป็นตัวแทนฝ่ายความดี กับลังดาพ่อมดหมอผีตัวแทนฝ่ายอธรรม โดยฝ่ายธรรมะจะได้รับชัยชนะในที่สุดค่ะ
Maubek hati urang nan tibo. Ampun jo maaf oi kami pohonkan, Pado salah aleh pinto, salam oi kami ucapkan dari Barindang nan mudo-mudo. Oi dinding barinding, dinding barinding, oi dinding barinding. Di Pariaman oi baralek gadang,
ความสัมพันธ์ของประเทศอินโดนีเซียที่มีต่อประเทศไทย ชาวอินโดนีเซียนะคะ ชื่นชมไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่าไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจ เนื่องจากประเทศอินโดนีเซียนั้นได้ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นระยะเวลา 343 ปี ความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ทางด้านการค้า อินโดนีเซียนั้นเป็นคู่ค้าที่สำคัญอันดับ 2 ของประเทศไทยในอาเซียน และยังเป็นคู่ค้าอันดับ 5 ของประเทศไทยในโลก ในปีพ.ศ. 2554 ด้านการลงทุนในพ.ศ. 2555 ไทยเป็นประเทศผู้ลงทุนอันดับที่ 15 ในประเทศอินโดนีเซีย โดยมูลค่าการลงทุน 68 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าโดยประมาณ 2,000 ล้านบาท ส่วนใหญ่จะลงทุนทางด้านอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมยาง และพลาสติกค่ะ ความสัมพันธ์ด้านการเมืองนะคะ อินโดนีเซียและประเทศไทยได้ครบรอบ 70 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมาค่ะ และยังได้มีประเพณีการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้นำทหารของทั้งสองประเทศ ที่จะเดินทางมาทำความรู้จัก เนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ และเยี่ยมอำลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่ง ความสัมพันธ์ทางด้านสังคมและวัฒนธรรม อินโดนีเซียและไทย มีความสัมพันธ์ทางด้านวัฒนธรรมอย่างใกล้ชิด และมีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมความร่วมมือทางวัฒนธรรม ระหว่างกันอย่างเป็นรูปธรรมและสม่ำเสมอค่ะ อินโดนีเซียและไทยดำเนินความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคคลภายใต้โครงการ TICP ของสำนักงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศค่ะ
อุทยานแห่งชาติโคโมโด เป็นอุทยานแห่งชาติในประเทศอินโดนีเซีย ประกอบด้วย 3 เกาะใหญ่คือ เกาะโกโมโด เกาะลินจา และเกาะปาดา ซึ่งเกาะเหล่านี้กำเนิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟ มีพื้นที่รวมทั้งหมด 1,817 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 4,000 คน ก่อตั้งอุทยานเมื่อ พ.ศ. 2523 เพื่ออนุรักษ์มังกรโคโมโด และในปี 2534 อุทยานได้รับการขึ้นทะเบียนองค์กรยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก และถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทางธรรมชาติยุคใหม่อีกด้วย อุทยานแห่งชาติอูจุงกุลอน ตั้งอยู่ปลายเกาะชวาด้านตะวันตกประเทศอินโดนีเซีย เขตอุทยานแห่งชาติมีเนื้อที่ประมาณ 782 ตารางกิโลเมตร ได้รับการประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเมื่อปีค.ศ. 1980 มีสัตว์แปลกๆมากมาย เช่น แรดชวา วัวแดง ชะนีชวา ค่าง และสุนัขป่าครับ อุทยานแห่งชาติอูจุงกุลอนได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก สมัยสามัญครั้งที่ 15 เมื่อปี พ.ศ. 2534 ด้วยข้อกำหนดและหลักเกณฑ์ในการพิจารณาดังนี้ เป็นตัวอย่างที่เด่นชัดของการเป็นตัวแทนในการวิวัฒนาการสำคัญต่างๆ ในอดีตของโลก เช่น ยุคสัตว์เลื้อยคลาน ยุคน้ำแข็ง ข้อ 2 เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดพันธุ์พืชที่หายากหรือตกอยู่ในสภาวะอันตราย แต่ยังคงสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ ซึ่งรวมถึงระบบนิเวศ อันเป็นแหล่งรวมความอุดมสมบูรณ์ของพืชและสัตว์ทั่วไปครับ
สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของประเทศอินโดนีเซียนะครับยกมา2ที่นะครับคือ 1 บุโรพุทโธ บุโรพุทโธตั้งอยู่ที่เมืองยอกยาการ์ตานะครับประเทศอินโดนีเซีย เป็นอนุสรณ์สถานทางพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับใหญ่อันดับหนึ่งของโลก และได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโกในปีค.ศ. 1991 นะครับ สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระพุทธเจ้า และเป็นสถานที่สำหรับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาแสวงบุญนั่นเองครับ บุโรพุทโธสร้างขึ้นโดยกษัตริย์ราชวงศ์ไสเลนนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองของเมืองชวา ระหว่างปีค.ศ. 780 ถึง 840 ครับ มีการค้นพบครั้งแรกโดยชาวอังกฤษชื่อเซอร์โทมัส สแตมฟอร์ด แรฟเฟิลเมื่อปีค.ศ. 1814 ครับ และได้รับการบูรณะจนกระทั่งเปิดให้เข้าชมในปีค.ศ. 1835 นั่นเองครับ บุโรพุทโธสร้างด้วยหินภูเขาไฟโครงสร้างฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่ประมาณ 55,000 ตารางเมตรนะครับ แบ่งเป็น 10 ชั้น แต่ละชั้นขนาดลดหลั่นกันเป็นทรงพีระมิด ชั้นที่1ถึง6นะครับ เป็นฐานรูปสี่เหลี่ยม ส่วนชั้นที่7ถึง10 เป็นฐานรูปวงกลม บริเวณโดยรอบของเจดีย์นะครับ มีเจดีย์72 องค์ตั้งอยู่นะครับ แต่ละองค์บรรจุพระพุทธรูปตั้งเรียงราย 3 ระดับนะครับ จุดสูงสุดมีเจดีย์องค์ใหญ่แต่ไม่ได้บรรจุสิ่งใดนั่นเองครับ ครับแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแหล่งที่2นะครับคือจันดีปรัมบานันหรือจันดีลาลาจงกรังนะครับ คือเทวสถานในศาสนาฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินโดนีเซียนะครับ ตั้งอยู่ในเขตชวากลาง ห่างจากเมืองยอกยาการ์ตาไปทางตะวันออกประมาณ 18 กิโลเมตรนะครับ ตัววัดนั้นสร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช 1390 แต่หลังจากสร้างเสร็จได้ไม่นานนะครับ ตัววัดก็ถูกทอดทิ้งและถูกปล่อยให้ทรุดโทรมตามกาลเวลา จนถึงเมื่อปีพุทธศักราช 2461 ครับ จึงได้มีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ การบูรณะของสิ่งก่อสร้างหลักสิ้นสุดลงเมื่อปีพุทธศักราช 2496 ครับ ปรัมบานันมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นกลุ่มสิ่งก่อสร้างด้วยหินจำนวนหลายหลังนะครับ ลักษณะคล้ายเทวาลัยหรือปราสาท มีเทวาลัยหลัก 8 หลังอยู่ตรงกลางนะครับ รายล้อมด้วยขนาดเล็กเป็นบริวารอีกมากกว่า 200 หลังครับ และมีแนวกำแพงล้อมรอบความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรมของปรัมบานันก็คือ องค์เทวาลัยนะครับ และภาพแกะสลักนูนตามกำแพงที่ประณีตสวยงามครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบรรดาเทพเจ้าหรือเรื่องรามายณะและตำนานอื่นๆ แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ความงามและความสำคัญของศาสนาฮินดูในอดีตทำให้วิหารปรัมบานันนะครับได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกครับ
การนำ SWOT Analysis เข้ามาวิเคราะห์ร่วม จุดแข็ง ข้อ 1 ประเทศอินโดนีเซียนั้นเป็นตลาดขนาดใหญ่ ซึ่งมีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ของโลก หรือประมาณ 245 ล้านคน และมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยคิดเป็นปริมาณครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดในประเทศกลุ่มอาเซียนค่ะ ข้อ 2 ขนาดเศรษฐกิจของประเทศอินโดนีเซียมีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจที่แข็งแรง มั่นคง มีแรงงานจำนวนมาก และมีค่าแรงที่ถูกค่ะ ข้อ 3 ประชากรมีฐานะดี ถึงจะมีไม่ถึงร้อยละ 10ของประชากรทั้งหมด แต่ประชากรที่มีกำลังซื้อที่สูงมาก และส่วนใหญ่นิยมซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ ข้อ 4 ค่ะ ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติหลากหลาย และมีจำนวนมาก ตัวอย่างเช่น น้ำมัน ถ่านหิน แร่ธาตุ ก๊าซธรรมชาติ จุดอ่อนนะคะ ข้อ 1 ระบบราชการของประเทศอินโดนีเซีย มีกระบวนการที่ยุ่งยาก ซับซ้อน และยังมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันในประเทศอยู่ค่ะ ข้อ 2 ถึงแม้จะมีแรงงานจำนวนมาก แต่แรงงานยังขาดความรู้ความชำนาญเฉพาะด้าน ซึ่งส่วนมากจะเป็นแรงงานที่ไร้ฝีมือค่ะ ข้อ 3 มีระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ยังไม่พร้อมและเพียงพอต่อการลงทุนค่ะ
โอกาสนะครับหรือ opportunity ของประเทศอินโดนีเซียนะครับได้แก่ 1. ผลสำรวจของการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนา ได้จัดให้ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดึงดูดนักลงทุนชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นอันดับ 4 รองจากจีนสหรัฐและอินเดียเท่านั้นครับ2นะครับปริมาณความต้องการซื้อสินค้าและบริการที่สูงนะครับเนื่องจากประเทศอินโดนีเซียเนี่ย มีประชากรเป็นจำนวนมาก สินค้าที่ผลิตได้ในประเทศเนี่ยบางประเภทนะครับไม่เพียงพอต่อความต้องการ จึงทำให้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศแทนครับ3นะครับประชากรของอินโดนีเซียเนี่ยมีฐานะปานกลางถึงสูง ซึ่งมีปริมาณร้อยละ 10-15%โดยส่วนใหญ่นะครับมีกำลังซื้อสูงและนิยมสินค้าที่มีคุณภาพครับ Threat หรืออุปสรรคของประเทศอินโดนีเซียนะครับได้แก่ 1. สภาพภูมิประเทศของอินโดนีเซียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหมู่เกาะน้อยใหญ่ที่ห่างกันเป็นจำนวนมากทำให้การกระจายสินค้า การขนส่งหรือการตลาดนะครับทำได้ค่อนข้างลำบากและมีต้นทุนที่สูงครับ2นะครับประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีการกำหนดมาตรฐานทางการค้าในลักษณะที่เป็นการกีดกัน กีดกันทางการค้าอย่างชัดเจน เช่น มาตรฐานการห้ามนำเข้า ใบอนุญาตนำเข้า หรือจะเป็นมาตรฐานด้านสุขอนามัยนะครับ เป็นต้น 3นะครับ ตลาดอินโดนีเซียเนี่ยมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับ โดยเฉพาะสินค้าราคาถูกที่มาจากต่างประเทศ เช่น จีน เวียดนาม และอินเดียนะครับ เป็นต้น
การเปลี่ยนแปลงเมื่อเข้าสู่อาเซียน 1. ด้านการเมืองและความมั่นคง
อินโดนีเซียปกครองระบอบสาธารณรัฐแบบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุขและหัวหน้าฝ่ายบริหารรวมทั้งเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพ โดยมีพื้นที่บางส่วนที่มีลักษณะปกครองตนเอง ประเทศอินโดนีเซียแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 33 จังหวัด โดยเป็นเขตปกครองพิเศษ 5 จังหวัด คือ จาการ์ตา อาเจะห์ ยอกยาการ์ตา ปาปัว และปาปัวตะวันตก
ความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงของอาเซียนที่เกิดขึ้น เช่น สนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความตกลงเพื่อสร้างอาเซียนให้เป็นเขตแห่งสันติภาพ อิสรภาพ และความเป็นกลาง มีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ เสถียรภาพและสันติภาพของภูมิภาค รวมถึงสร้างกลไกในการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี สร้างบรรทัดฐานทางการเมืองและความมั่นคงร่วมกัน และช่วยป้องกันความขัดแย้งไม่ให้เกิดขึ้นในภูมิภาคครับ 2. ด้านเศรษฐกิจ อาเซียนได้วางรากฐานของการรวมตัวกันทางเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยการจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน และมีการตกลงกันทางเศรษฐกิจในด้านอื่นๆ เช่น การคมนาคมทางการท่องเที่ยว การเงิน และการลงทุน ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้อาเซียนเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียว มีการเคลื่อนย้ายเงินทุน สินค้าบริการ การลงทุน แรงงานฝีมือระหว่างประเทศสมาชิกโดยเสรี 3. ด้านสังคมและวัฒนธรรม อาเซียนมีความร่วมมือกันเป็นจำนวนมาก ในเรื่องที่เกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรม เช่น เรื่องการศึกษา การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สาธารณสุข สิ่งแวดล้อม การป้องกันกัน และการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด เป็นต้นครับ
แนวทางและการพัฒนาประเทศให้ก้าวไกลทางประชาคมอาเซียนนะคะ พัฒนาเรื่องวิธีการขนส่งสินค้าให้สะดวกสบายต่อการส่งออกและนำเข้าสินค้า โดยการเพิ่มท่าเรือและก็สนามบินให้กระจายไปยังทุกภูมิภาค เพราะประเทศอินโดนีเซียเป็นเกาะ จึงทำให้ขนส่งได้แค่ทางเรือและทางอากาศค่ะ รัฐบาลอินโดนีเซียนั้นมีการปรับปรุงเรื่องกฎหมายหลายฉบับ เพื่อสนับสนุนการลงทุนจากต่างประเทศ โดยให้เป็นสากลและให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ สาธารณรัฐอินโดนีเซียเป็นประเทศมุสลิม นักลงทุนจึงจำเป็นต้องเข้าใจกฎระเบียบข้อบังคับสำหรับชาวมุสลิมโดยเฉพาะ รูปแบบการดำเนินชีวิตและการใช้บริการทางการเงิน ที่ยึดหลักชะรีอะห์เป็นหลัก ผู้ประกอบการจึงควรศึกษาสำรวจตลาด และปรึกษาผู้มีประสบการณ์ หรือทำความเข้าใจประเพณี วัฒนธรรม และรสนิยมการบริโภคของชาวอินโดนีเซีย ให้ถี่ถ้วนก่อนการลงทุนเพื่อการลดปัญหา อุปสรรค อันเกิดจากความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมค่ะ